อีกแล้วอีกแล้วค่ะ นะคะ ถ้าวันหยุดหยุด พูดเรื่องไข่ พูดเรื่องไข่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 ไก่เกิดกลไข่ออกหรือว่าออกมาเป็นไข่ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Vivi ไทยสวิตนะคะ มาเด้อมากิน Omelette มากินไข่ แต่ฝรั่งเขาเรียก Omelette ใส่ผักวันนี้จะนำเสนอเมนู นะคะให้มันมี ง่ายๆ แต่ว่าถ้าเราทานไข่เนี่ยเราอยู่ได้ทั้งวันนะมันอิ่มนาน Vivi ก็จะมาทำประยุกต์เห็นไหมคะ สูตร Vivi จำไว้ดีๆนะคะ ใส่ผักใส่มะเขือเทศใส่เห็ดใส่ใครมีหอมมีอะไรก็ใส่ลงไปวางผักลงก่อนในกระทะ นะคะ แล้วก็ Vivi ก็จะมา ตีไข่นะคะ ใครมีใครอยากใส่มะเขือเทศเห็นไหม ใส่มะเขือเทศ ใส่ผักใส่เห็ดใส่ลงไปเลย ใส่หอม Vivi ก็จะมาใส่ไข่วันนี้ อุ้ยทานไข่3 ฟองอยู่ได้ทั้งวัน ใช่ใช่ วิตามินโปรตีนสูงนะคะ ไปดูเลยวิธีทำ วิธีทำ Vivi ไม่เหมือนใครนะคะ Vivi จะใส่ผัก สูตรนี้สุดยอดใส่ผัก แต่ olive oil มันจะหนัก Vivi จะใส่น้ำมัน น้ำมันบ้านเราเรียกอะไรน้ำมันอะไรน้ำมันพืช อันนี้พืชดอกทานตะวันดอกรับน้ำมันพืชดีกว่านะคะ ไปเลย เดี๋ยวรอก็ ไปดูวิธีทำ นะคะประยุกต์สุดยอด เคล็ดลับแต่ไม่ลับ by Vivi นะคะเพื่อนๆ พอเห็ดเห็นไหม พอใส่เห็ดใส่ผักลงไปแล้ว เราก็จะมาตีไข่ ไข่3 ฟองพอนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ฟองใหญ่มากไข่3 ฟอง แล้วก็หอมหอมหัวแดงหอม หัวใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักไปหมดแล้วนะคะ ใส่ผักมะเขือเทศ หอมใส่ลงไปแล้ว เราก็จะมาตีไข่ค่ะ ไข่3 ฟองนี่ก็ไม่ใส่อะไรเยอะ ตีไข่ก็จะใส่ พริกไทยดำโรยผักลงไปเลยโรยพริกไทยดำลงไปเลยค่ะ พริกไทยดำ แล้วก็ซอสนี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวปรุงใส่ปรุงกับเขาจะมีเขียนบอกปรุงซีอิ๊วขาวนี้รส ซีอิ๊วขาวหอม สามารถปรุงกับผักกับไข่ได้ ซีอิ๊วขาว นะคะ รสเห็ดหอม นี่ก็มาตีไข่3 ฟองนะคะตีลงไป ไข่มันง่ายๆมากค่ะใส่พริกไทยดำใส่หรือว่าจะใส่อโรมาตนิดนึง ก็ได้แต่วิใส่ลงไป ตีแล้ววิก็จะราดลงไปเลยค่ะตีไข่เสร็จ ไข่นี้วิใส่ซอสหอยแล้วก็พริกไทยดำตีไข่ใส่อย่างนี้ ง่ายมากวิธีวิราดลงไปเลยค่ะราดไข่ลงไปแล้วดูเห็นไหม ราดไข่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายไหมง่ายไหมราดไข่ลงไปรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาจัดจานก่อนนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็รอ ผักแล้วก็แค่นี้แล้วก็พอแล้วค่ะผัก แล้วก็มาเตรียมจานนะคะเพื่อนๆเตรียมจานเอาไว้ก่อน เตรียมจานเห็นไหมกำลังสุกไหม พอกำลังเดือดแล้วก็กลับด้านเราจะค่อยๆกลับ เดือดเดือดแล้วก็จะค่อยกลับด้านนะคะกลับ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  อุ้ยหอมหอมน่าทานไหมจ๊ะ บอกสูตรลับไปแล้วนะคะใส่ผัก แล้วก็เหยาะน้ำมันพืชนะคะวิธีทำ ไข่ แต่ฝรั่งเขาจะใส่เนยไม่ชอบอันนี้ใส่น้ำมันพืช น้ำมันพืชจะดีกว่า ทำให้ไข่ฟูไม่หนักไม่หนัก นะคะ เราก็พอดีนี่เราได้ที่เราก็จะ เห็นไหมเพื่อนกำลังฟดบึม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  บึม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 เราก็จะกลับด้านแล้วก็เสิร์ฟเลยค่ะ ดูสิ Omelette ไข่ทอดกับผักค่ะมีผักอะไรบ้างเราใส่หอมใส่อะไรใส่สารพัดนะคะ สาระดีๆ by Vivi นี่เตรียมจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ไข่เจียวใส่ผักสันบอ ฝรั่งเขาเรียก Omelette นะคะ International ไปแล้ว กลับด้านแล้วนี่ ฟดบึมบึมบึม คิดว่าเหลืองเราทำให้พอเหลืองเราก็กลับด้านได้แล้วนะคะกลับด้านเราก็จะไปกลับด้าน น่าทานไหมล่ะ Omelette by Vivi อุ้ยอุ้ย หอม เดี๋ยวกลับด้านก่อนนะจ้านะจ้านะจ้าไปดูวิธีกลับด้าน กลับด้านก่อนนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟแล้ว มีใครบางคนนั่งรอ เสิร์ฟ นี่ได้แล้วก็ค่อยๆพันมานะคะ แล้วก็ค่อยกลับอย่างนี้ก็ได้ค่ะกลับเป็นม้วนๆก็ได้ กระทะใหญ่แล้วก็ค่อยๆกลับนะคะ เลื่อนไปฝั่งโน้น เลื่อนให้ที่ไข่มันยังเหลืออยู่นี่ แล้วก็อาจจะเอียงกระทะลงมานะคะเอียงมา เอียงลงมาเลย ผ่อนไฟลงไปหน่อยเอียงกระทะลงมาแล้ว เรารู้ว่ามันข้างนอกมันเหลืองแล้วเราก็กลับแล้วค่ะ ไปเลย เราจะกลับด้านแล้วก็พันพันอย่างนี้ม้วนม้วนอย่างนี้ค่ะ อู้เห็นไหมเหลืองแล้วเหลืองแล้วมาเลยเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เหลืองได้ที่เหมาะเจาะแล้วค่ะ เราก็จะได้ เหลือพอเห็นไหมเพื่อนน่าทานไหม by Vivi นะคะ เราก็จะเพื่อความบางคนอยาก กลับง่ายๆเราก็จะมาตัวนี้ เหมือนพิซซ่าเนาะหอมอุ้ยหอมหอม หอมหอมตัดครึ่งเพื่อง่ายในการเสิร์ฟเห็นไหมคะเพื่อน โพดโพบักโมบักแตงเด้อ น่าทานไหมล่ะเพื่อนแค่นี้จบค่ะ ปิดไฟเลยเขาไม่เขาจะเหลืองอลามปิดไฟเสิร์ฟเสิร์ฟมันก็เสิร์ฟเลยนะคะปิดไฟเลยค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมจ๊ะเสิร์ฟใส่จานได้เลย เสิร์ฟ เห็นไหม คะ เสร็จแล้วเสิร์ฟใส่จานนะคะวิวีจะเสิร์ฟใส่จานแล้ว นะคะเห็นไหมเห็นไหม กระทะบรัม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 เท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 บึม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  ว้าว ปิดไฟด่วนนะคะเสิร์ฟเลยไปทานเลยหอม หอมค่ะ Omelette by Vivi รวดเร็วทันใจ ใครจะโรยพริกเทียม พริกเทียมอะไรพริกไทย พริกไทยกระเทียมไปเสิร์ฟเลย มีใครบางคนนั่งรอ นะคะรวดเร็วทันใจน่าทานไหมล่ะ นะคะสุดยอดไหม สาระดีๆ ให้ไอเดียดีดีนะคะเคล็ดลับของ Vivi เรียนมาตั้งแต่19 ปีมาอยู่ เมืองนอกแล้ว มาเด้อมาเด้อไปละไปเสิร์ฟก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ Omelette by Gemüse บ๊ายบาย เพื่อนมามา